จะไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ต้องลงทะเบียนอะไรไหมเซไตไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ
ช่วงนี้เซไตก็หาข้อมูลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเซไตก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นมา สาม ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะไปญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะสำหรับคำถามที่ว่าจะต้องลงทะเบียนอะไรไหมนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องลงทะเบียนอะไรล่วงหน้านะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมี หนึ่ง พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ต้องมี My เอส โอ เอส Application เราจะต้องลงแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อนไป แล้วก็ลงข้อมูลในแอปให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางนะคะ แล้วก็มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะต้องมีเอกสารการตรวจคนเข้าเมืองนะ ซึ่งเอกสารการตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยมันจะมีสองแบบนะคะ ก็คือเขียนเป็นกระดาษเหมือนเลยอย่างที่เราเคยเขียนนะ กับอีกแบบนึงก็คือเขียนกรอกในออนไลน์ล่วงหน้าก่อนที่เราจะเดินทาง แล้วก็อาจจะมีเอกสารอื่นๆประกอบนะ อย่างเช่นอาจจะเป็นแผนการเดินทางหรือว่าเอกสารที่เกี่ยวกับการจองนู่นนี่นั่นต่างๆประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับเอกสารที่เกี่ยวข้องจะประมาณนี้นะคะ การลงทะเบียนล่วงหน้าอาจจะไม่ต้องเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องไปลงพวกแอปพลิเคชันล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ เพื่อให้เวลาเราผ่านการตรวจตมมันจะได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปนั่งจิ้มข้อมูลตอนนั้นนั่นเองค่ะ